สวัสดีครับ ไหว้สวยกันก่อนเลยนะครับ วันนี้เนี่ย จะมาพูดถึงกรณีของ มี ชาวอินเดียนะครับ ที่ ไปนอนอยู่ ตามชายหาดที่พัทยานะครับ อย่างที่หลาย ๆ คนก็น่าจะได้ยินข่าวกันมาบ้างแล้วนะครับ วันนี้ก็มี ช่องหนึ่งนะครับ รายงานมา ว่า ไม่ใช่อินเดียอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ เขาใช้คำว่า เป็นประเทศ ที่น่าคล้ายกันนะครับ ประเทศที่น่าคล้ายอินเดีย ประเทศอะไร นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า อินเดียเนี่ยอยู่ คนละฝั่งกับเรานะครับ มีมหาสมุทร อินเดียนะครับ ขั้นกลางก็ พูดง่ายๆก็มีทะเลอันดามันขวางครับผม ทีนี้ การที่อินเดีย จะเข้ามานอนที่ ชายหาดพัทยาเป็นจำนวนมากเนี่ย นะครับ ส่วนตัวผมนะ ความคิดผมนะ ผมคิดว่า อาจจะไม่ใช่คนอินเดียนะครับ อาจจะเป็น ประเทศที่อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละนะครับ ไม่ไกลนะครับ อาจจะเป็น พม่า หรือปากีนะครับ เพราะอะไรผมถึงคิดอย่างนั้น เพราะว่า ในยุคที่อังกฤษ ล่าอาณานิคมนะครับ อังกฤษเนี่ย ได้ ทำสัญญากับ ประเทศ เพื่อนบ้านเรานี่แหละประเทศหนึ่งนะครับ ให้มาช่วย สู้รบ กับพม่านะครับ ถ้าสามารถยึดพม่าได้นะครับ จะแบ่งที่ดินให้ นะครับ จะแบ่งที่ดินให้ ซึ่ง หลังจากที่ อังกฤษนะครับ ได้ คืน อธิปไตยให้กับพม่าแล้วนะครับ คนกลุ่มที่เข้าไปช่วยอังกฤษรบเนี่ย เขาก็ยังถือครอง ในพื้นที่ตรงนั้นอยู่นะครับ หลายคนอาจจะรู้ว่าคนกลุ่มนั้นนะครับ เราเรียกว่า ชาวโรฮิงญานะครับ แล้วก็มีข่าวการกวาดล้างของ ทางการพม่านะครับ ที่จะผลักดันให้ พูดง่ายๆคือ ให้ออกไปจากประเทศเขาให้หมดนะครับ อย่างที่เราก็รู้ๆกันที่ต้องล่องเรือหนีมาต้อง มาเที่ยวลอย เคว้งคว้างอยู่กลางทะเลอดข้าวอดน้ำกันนะครับ ไม่มีประเทศไหนรับ นะครับ จนมีข่าวว่า ข้าราชการของประเทศไทย บางคนนะครับ ไป ยุ่งเกี่ยวด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่า ประเทศพม่าเนี่ย เขาขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศเมืองพุทธ ที่ แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียนะครับ ณตอนนี้นะปัจจุบันนะครับ เป็นประเทศที่ ถือว่า ให้ความสำคัญกับ พระพุทธศาสนามากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เขาจึงผลักดันให้ ชนกลุ่มนี้นะครับ ออกไปจากบ้านจากเมืองเขานะครับ เพราะว่า ชาวโรฮิงญา ส่วนใหญ่แล้ว เป็น มุสลิม นะครับ คร่าวๆโดยประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ สาเหตุที่ต้อง มา นอนอยู่ ตามชายหาดเมืองพัทยาอันนี้ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เขาเข้ามาทางไหนเข้ามายังไง เข้ามาแบบไหน อันนี้ก็ต้องไป พิสูจน์ทราบกันต่อไปว่า มันเกิดมาจาก สาเหตุอะไร ต้นต่อเรื่องอะไร นะครับ เราต้องเข้าใจว่าตอนนี้นะครับ ประเทศไทยเนี่ย เริ่มจะมีปัญหา จากการทุจริตคอร์รัปชัน เยอะมากนะครับ เห็นได้ชัดเจน ตั้งแต่ช่วงโควิด นะครับ หลังจากช่วงโควิดมาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการ เข้าออกของชาวต่างชาติเนี่ย เยอะเป็นพิเศษนะครับ เรียกง่ายๆว่าเป็นการอพยพย้ายถิ่นฐานเลยแหละนะครับ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะครับ เรื่องเศรษฐกิจนะครับ ยกตัวอย่าง ประเทศที่ พยายามที่จะเข้ามา ด้วยเหตุผลของเรื่อง การทำธุรกิจเรื่องเศรษฐกิจก็คือ ชนชาติจีนนะครับ ชนชาติจีนเนี่ยชาวจีนเนี่ย เข้ามา ทำธุรกิจ ซื้อที่ซื้อทางนะครับซื้อโรงแรมโดยเฉพาะทางฝั่งภาคใต้เนี่ย เยอะมาก นะครับ โดยเฉพาะภูเก็ตที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ เยอะมากช่วงนั้นนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า ด้วยเศรษฐกิจที่ ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ โรงแรม บังกะโลที่พัก ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ปรับราคาลดลงนะครับพูดง่ายๆคือคนไม่มีตังค์อ่ะ แล้วก็พยายามที่จะหาทุนมานะครับ หาทุนมาเสริมสภาพคล่องนะครับก็มีการ ยักย้ายถ่ายเทขายให้กับต่างชาติโดยเฉพาะกลุ่มจีน นะครับในช่วง หลังจากโควิดมาเยอะมากนะครับ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาในช่วงนี้นะปัจจุบันนะครับที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ก็คือกลุ่ม ชาวรัสเซียนะครับ ชาวรัสเซียเข้ามาทำ ธุรกิจในประเทศเราเยอะมากนะครับด้วยเพราะ ประเทศของเขานั้น การเมืองเขาค่อนข้างที่จะ ดูเดือดนะครับ เรียกง่ายๆก็คือว่า ผมจะใช้คำว่ายังไงดี ถ้าเกิดคุณเห็นต่างกับทางรัฐบาลบ้านเขาเนี่ย คุณอยู่ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนกลุ่มที่ พอจะมีกำลังในการที่จะ ย้ายประเทศหรือไปทำธุรกิจ ที่ต่างประเทศนะครับ ยักย้ายถ่ายเทเงินออกมาเนี่ย นะครับเขาก็จะเลือกที่จะมา ทำธุรกิจ นอกประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศไทยของเราก็คือ ภูเก็ตนะครับ ภูเก็ต เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นจีนนะครับเราจะเห็นรัสเซียและก่อนหน้านี้ ก็จะมี จากประเทศอื่นๆอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสนะครับ อิตาลีนะครับ อิตาลีก็จะเข้ามาทำร้านอาหารอิตาลีอิตาเลียนนะครับ ฝรั่งเศสก็ มาเปิดร้านอาหารของเขาเหมือนกันนะครับมามาไปไปนะครับคนภูเก็ตจะรู้ดีนะครับเมื่อก่อนว่าฝรั่งเศสนี่ แสบแค่ไหนนะครับ เช่ารถสกูตเตอร์คันใหญ่ๆแล้วก็ขับกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะครับ ที่หาดป่าตองตอนนี้ก็ เบาๆลงไปหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร ฝรั่งเศสก็หายไป พอสมควรนะครับตอนนี้จะเป็น รัสเซียนะครับ แล้วก็อย่างที่เรารู้ๆกันว่าตอนนี้จีน แทบจะ ไม่มาเที่ยวที่ประเทศไทยเลยนะครับ โดยเหตุผล ที่ตอนนี้มีปัญหา กันอยู่นะครับ ก็คือเรื่องคาสิโนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ ฝั่งชายแดนฝั่งภาคเหนือของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ในช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว นะครับ มีปัญหาหมดนะครับ ต่างชาติเพ่งเล็งนะครับ โดยเฉพาะอเมริกาและจีนนะครับ อเมริกา อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่จีนเขาเปิดตัวมาแล้วว่าเขา ไม่ค่อยโอเคกับ ระบบระเบียบ ความยุติธรรม ของประเทศเราสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีผลกระทบ เป็นวงกว้างนะครับ ไปในหลายมิติ นะครับ อย่างที่เห็นก็คือ การท่องเที่ยวโดนอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือจีน แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ เพราะปกติเราจะเห็นจีนเนี่ย มาตลอดนะครับ จีนเนี่ยมาเที่ยวภูเก็ตตลอดนะครับ ไม่ได้รู้สึกบางตาอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ เข้ามาถึงเรื่องของ กลุ่ม นักท่องเที่ยวหรือ คนหน้าคล้าย เพื่อนบ้านนะครับ กลุ่มคนหน้าคล้ายนักท่องเที่ยวชาวอินเดียที่ไปนอนอยู่ที่พัทยา อันนี้ก็ต้องไปดูกันว่า เข้ามากันยังไง เข้ามาแบบไหน นะครับ แต่ผมอยากจะบอกตรงนี้เลยว่า ช่วงนี้ประเทศไทย ผมคิดว่าโดนกดดันหนักพอสมควรนะครับ จาก ประเทศจีนนะครับ จำได้ไหมครับเมื่อก่อน เขาเคย ขอที่จะ ให้ตำรวจจากประเทศเขาเนี่ย เข้ามาร่วม ปฏิบัติการสังเกตการ ในประเทศไทยอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ข่าวก็เงียบหายไป และตอนนี้เขาก็พยายามที่จะ ขอเข้ามา ร่วมแก้ไขปัญหา เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เรื่อง คาสิโน ที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ชายแดนฝั่ง แถบ ภาคเหนือของเรานะครับ บอกตรงนะครับว่า ก็ ผมในฐานะที่ อยู่กับ ธุรกิจการท่องเที่ยวโดยตรงนะครับ ก็รู้สึก เป็นห่วงนะ เป็นห่วงสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันและสิ่งที่มัน กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่ง ไม่รู้เลยครับว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ขอให้ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาค ธุรกิจนะครับ ภาคการท่องเที่ยวนะครับ ก็ขอให้ ทำการบ้านนะครับ ใช้คำว่าทำการบ้านดีกว่านะครับ ประเมินสถานการณ์ดูว่ามัน จะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ เพราะว่าดูแล้วตอนนี้ ประเทศไทยโดนกดดันหนักมากจริงๆนะครับ เรื่อง สงครามเศรษฐกิจด้วยนะครับนำเข้าส่งออกของ ฝั่ง อเมริกานะครับที่ ประธานาธิบดี ป้ายแดงของเรานะครับ คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ พยายามที่จะ ขึ้นภาษีนะครับ ในหลายประเทศที่ เขาบอกว่าเขาขาดดุลนะครับ ขาดดุลการค้านะครับขาดดุลก็คือแบบ เขา พูดตรงๆคือ เขานำเข้าเยอะกว่าเขาขายออกครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าเปรียบเป็นเชิงธุรกิจเชิงการค้าก็คือ ขาดทุนนะครับต้นทุนสูงกว่ากำไร นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เอามาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างในกรณีของ กลุ่มคนหน้าคล้ายที่ไป นอนกันอยู่ที่ หน้าหาดแถวพัทยาเนี่ยนะครับ คอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับ บางคอมเมนต์ก็เป็นห่วงนะครับว่าการที่ปล่อยให้ แรงงานพม่าเนี่ย เข้ามามี อิทธิพลนะครับหรือปริมาณเยอะเกินไปในประเทศไทยเนี่ย เกรงว่าจะมีปัญหาในอนาคตนะครับเกรงว่าจะต้อง พูดง่ายๆก็คือถ้าเขา รวมตัวกันได้เป็นกลุ่มแก๊งขนาดใหญ่เนี่ย อำนาจต่อรองแน่นอนมันจะมีเยอะกว่านี้แล้วก็เราอาจจะ ควบคุมไม่ได้นะครับ นะ อย่างในภูเก็ตกรณีอย่างในภูเก็ตเนี่ยก็ถ้าเกิดคุณเปิดร้านอาหารนะครับ ถ้าเกิดคุณจ้างพนักงานพม่าเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหากับใครสักคนเนี่ยถ้าเขาไม่พอใจเนี่ย เขาปิดร้านคุณได้เลยนะ เขา ออกทั้งทีมพูดง่ายๆนะครับอำนาจต่อรองค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับล่าสุดที่ขอขึ้นค่าแรง วันละ700นะครับ ขณะคนไทยนะขณะคนไทยนะ ยังไม่ได้เลยครับ ลองไปคิดดูนะครับลองไปคิดดูเพราะฉะนั้นแล้ว อยากให้ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับลองไปพิจารณาดูว่า ในอนาคตเนี่ย ปัญหามันอาจจะ หนักกว่านี้ไหม ปัญหามันอาจจะใหญ่กว่านี้ไหมนะครับ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาในลักษณะนี้อีก แก้ได้ไหม เอาอยู่ไหมนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้ให้คิดนะครับผม ในฐานะที่ผมก็เป็นละเมืองเป็น ตัวที่เป็น ประชากรชาวไทยคนหนึ่งนะครับ ที่มีความรู้สึกเป็นห่วงนะครับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ ถามว่ามันส่งผลกระทบยังไงนะครับ มันส่งผลกระทบกับ แรงงานไทยนะครับ อย่าลืม เพราะว่า ค่าแรงก็ถูกกว่า แล้วศักยภาพในการทำงานของเขา ถึงจะไม่ได้ เรียกได้ว่าดีไปกว่าแรงงานไทยนะครับ แต่อย่าลืมว่า แรงงานพม่าบางกลุ่มที่เข้ามาเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ซะด้วยนะครับ เป็นแรงงานที่ มี skill นะครับ skill ยังไงครับ ภาษาอังกฤษ ได้ ภาษารัสเซีย ได้ ภาษาจีนได้นะครับ ในขณะที่ประเทศไทยนะครับ แรงงานส่วนใหญ่ ที่ กำลังจะเข้ามา ในระบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กนักศึกษาจบใหม่หรืออะไรยังไงเนี่ย สู้เขาได้ไหมนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้นับรวมกับ ฟิลิปปินส์เพื่อนบ้านเราที่ ภาษาอังกฤษเป็น ภาษาประจำชาติเขานะ เป็นภาษาสากลที่เขาใช้นะ ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เป็นห่วงจริง ๆ ตอนนี้ว่า ประชาชนชาวไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ย เริ่มจะ เสียเปรียบต่างชาติเข้าไปทุกวันทุกวันนะครับ เสียเปรียบ เข้าไปทุกวันทุกวันต่อไป ต่อไปคิดดู ต่างชาติมาคลอดลูก ที่ประเทศเรานะครับ ได้สัญชาติ นะครับ ได้สิทธิ์ ในการรักษาพยาบาลได้สิทธิ์โน่นสิทธิ์นี่สิทธิ์นั่น แล้วถ้าปริมาณมันเยอะขึ้นมันเยอะขึ้นมันเยอะขึ้นนะครับ มันจะเป็นการย้ายถิ่นฐาน ของต่างชาตินะครับ เมื่อย้ายถิ่นฐานเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้น ประเทศไทยจะเป็นประเทศ สหประชาชาตินะครับ เดี๋ยวก็จะต้องมี ผลสำรวจว่า จำนวนประชากรจากประเทศนี้ เท่าไหร่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไง นะครับ ผมอยากจะให้ดูตัวอย่างของ ฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศส ด้วยความที่โอ้โหต้อนรับเลยมา ใครลี้ภัยใครอะไรมาอยู่ฝรั่งเศสตอนนี้เนี่ย เรียกได้ว่า แทบจะไม่เป็นประเทศของตัวเองอยู่แล้วนะครับ นั่นแหละครับ เป็นห่วงประเทศเราจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทางภาครัฐนะครับ โดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้แหละนะครับ วางแผนในการแก้ปัญหาในอนาคตเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีสัญญาณเตือนมาหลาย ๆ อย่างแล้วว่า ดูแล้วในอนาคตเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับผม นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ